ร้อนอ่ะ อุ้ยเธอร้อน โอเคมากเลยอ่ะ ร้อน แต่โอเคนะคน โอเคโอเคไหม ถ้าคุณโอเคเบลก็โอเค คุณโอเคปะ หิวเลยสวัสดีค่ะ ทุกคนโอเคไหม อุ้ยร้อนอ่ะ ทุกคนโอเคเปล่า ให้ข้าวเหนียวมาเยอะมาก น้อย มา โอเคไหม เป็นห่วงว่าเมื่อไหร่ถึงห้องแล้วทุกคนโอเคไหม ทุกคนโอเคเดี๋ยวโอเค โอเคปะ โอเคนะ โอเค พูดเหมือนคนเมาค้างไม่ต้องเมาค้างพี่เมาเลยค่ะ ไม่มีกันคือเมาค้างใดๆทั้งสิ้น อุ้ย มันลวกปากน้อง อุ้ย ตายโหงแล้วนี่ คนโอเคไหมโอเคเนาะ ร้อนดอก ร้อนอร่อยด้วย อร่อยก็อร่อยร้อนก็ร้อน โอเคไหม แต่ตอนนี้เจ๊เบียร์ไม่โอเค เดี๋ยว ร้อนมากเลยอ่ะ อีดอกละฟักอมความร้อนนะเธอ ดอกควันขึ้น ไก่ด้วยอ่ะ ทำไมเหรอ นะ โอเคหิวเลยโอเคค่ะ อุ้ยเป็นร้อนมากเลยอ่ะทุกคน ทุกคนโอเคไหม ทุกคนโอเคไหมถ้าทุกคนโอเคโอเค ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นเราไม่ได้ไปทำความผิดอะไรร้ายแรงบนโลกใบนี้ เราไม่ใช่ดารา เราเป็นคนอันนี้ค่ะแม่โอเคค่ะ เจ๊ช่วยหากุญแจน้องหน่อย กูช่วยมึงหาทั้งคืนแล้วเนี่ยกูไม่เจอกูเหนื่อยมากเลยเนี่ย หิวใช่ไหมมันร้อนทุกคน ร้อนมากเลยอะแต่มันว่ามันโอเคนะมันมีน้ำปลาร้าด้วยมันอร่อยอร่อยมากเลยอะ อร่อยมากเลยอะ โอ๊ย บ้าบอ ร้อนก็ร้อนอร่อยก็อร่อย คนโอเคไหม โอ้ยร้อนมากเลยอ่ะ ป้าอร่อยก็อร่อย ใช่ค่ะเป็นรสสดโอเคค่ะ ยังไม่นอนเช้าตื่นกี่โมงเจ๊10 โมงเจ๊ก็ตื่นแล้วปะ ก่อน จุ่มกินข้าวเหนียวก่อนจุ่มจุ่ม รส ความ โอเคไหม <laughs> ร้อนแต่เจ๊ไม่เป่าว่ากัน อุ๊ยเอาเหนียวตก ได้อยู่ น่ารักทุกคน ทุกคนโอเคไหม ถ้าทุกคนโอเคไปก็โอเค ร้อน ร้อนเดี๋ยว เอาร้อนมากเลยอ่ะ อุ๊ยตายโหงอ่ะ ร้อนก็ร้อนที่ดอกอร่อยก็อร่อย ตายโอ่งเลยแม่ตายโอ่ง ให้บ้าเถอะ ร้อนอร่อยมึง เนี่ย ควันขึ้นมึง ตายแล้ว สนใจโลกจ้ะ ร้อน โอ้ย โอเคไหม กูร้อนจัง เจ๊เมาแต่หิว เว้ย เจ๊โอเคผมโอเคโอเคมา แต่ว่าน้องหิวมากอันนี้แม่ค้าใต้ตึกร้านส้มตำเขาให้แกงมากินเธอมันเป็นแกงไก่ ใส่ฟักอีดอกละฟักร้อนมาก ที่สุดในโลกเลยไม่ไหวแวว เธอ เมาแล้วคันเปล่าไม่คันแล้ว ไม่มีการคันทั้งสิ้นไม่มีการคันไม่เอาผู้ชาย อุ๊ยข้าวเหนียวตก พี่เบียร์เป็นอย่างนี้พี่เบียร์อยากมีความสุข อยากเติมกับเจเบียร์จังหนูพี่เบียร์เมาลูกหนูแยกแยะอีดอกไม่แยกแยะใช่ไหม มึงจะแยกไหมถามมึงจะแยกแยะไหมอีดอก มึงดูไม่ออกหรอ มึงดูไม่ออกใช่ไหมพวกกูเมาเนี่ย เดี๋ยวขวดตีหี่ให้เดี๋ยวก่อนนะ นี่กูเมา ชีป้าบอเหรอ อ่านคอมเมนต์ได้มันแสดงว่าไม่เมานิดหน่อยถามว่าเมาไหมได้นิดหน่อยแหละ อย่า มึงดูไม่ออกเหรอ คนเมาบ้านมึงมานั่งหัวเอียงเอ้ย คนดีดบ้านมึงมานั่งหัวเอียงไง ร้อน เมาจริงมีคลิป นี่เจเอง นี่เจเอง จำเจได้ไหม เก็บอาการเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวตำรวจมาเคาะห้อง เวลคัมมาก ชั้น4ห้อง416คีย์การ์ดเอาไปเลยจ้ะ จุบป๊อก อรุณสวัสดิ์ครับพี่เบียร์ อรุณสวัสดิ์ครับ Good morning yard ร้อนหยก อุ้ยตาปือมากเธอ ตอบปากหนึ่ง มองแล้วเฮียเนี่ยจริงแต่เป็นคนที่น่ารักนะพูดเลย อย่า โอ้ยร้อนเธอ อร่อยมากเลยนะ คนโอเคไหม แต่กูไม่โอเคแล้วตอนเนี้ยพูดเลยกูไม่โอเคแล้วตอนเนี้ยไม่โอเคเลยจ้า จุ๊มมอกก็ ข้าวเดี๋ยวก็อร่อย อิ่มข้าวเลยเธอนี่บอกให้นะ ใครไม่รักเบียร์เบียร์ก็ไม่ว่านะ ใครไม่รักเบียร์ใช่ไหมรักไหม คนที่ดีตายโอ่งเลย สอนอชลบุรีก็เวลสอนอชลบุรีก็เวลคำว้าว ไม่โอเคก็เติมฟิล สาบานถ้าลูกดีดขอให้ลูกออกไปแล้วรถขยะเก็บลูกเลยนี่ลูกไม่ได้ดีด เมา ตายโหงนี่ให้ตายโหงนี่ให้ตายโหงโค้งโค้งนั้นอ่านไม่ได้แต่พูดนี่ มันเป็นคนแบบนี้น่ารัก ตีลังกากินดูพ่อมตีลังกาอีนุ่น อร่อยมากต้มฟัก อร่อยมากเลยอ่ะเอาจริงนะ วิ ไก่อะไรทำไมมันเหนียวอ่ะ ร้อนด้วยว่าฟักร้อนสุดเธอ อ่านเมื่อกี้บอก <laughs> อย่าสาบานสงสารรถขยะ <laughs> เธอไฟร้อน เลยโอเคละไม่ร้อนละ อร่อยมาก ขอบคุณแม่ค้าใต้ตึกมาก แกงมันร้อน แต่ไม่เอาเลยมันแย่ อุ้ยตายโหง ทุกคนโอเคไหม ถามคำเดียวโอเคไหม โดดตึกไหม โดดตึกกันไหม โดดได้ดู โอ้เมามากเลย ร้อน เคยมาก อยู่ห้องแล้วมันเหงาไง กินเยอะแบบนี้ขี้ทางไหนลูกตามึงอีนุ่น อีลูกเวน ประจวบไหม ประจวบเงียบไหมนุ่น พี่เบียร์ไม่ไหวลูกพี่เบียร์เมามากเลยลูกเอ้ย ขอร้องเถอะทุกคน อร่อยอ่ะ จริงนะ หิวตามเลยค่ะสวัสดีค่ะ ใครจะชิงจะกระช่างหัวเขาตะโกนเองเขาเพไปสู้ๆค่ะโอเคค่ะ เบียร์วุ่นวายกับใครค่ะเบียร์เมาสนุก นอนพรุ่งนี้ตื่นทำงานจ้ะ แล้วไม่วุ่นวายกับใคร ไม่วุ่นวายกับใครใครจะรวยใครจะอะไรก็ช่างเขา สวัสดีครับเจ๊เบียร์ปะปารานาเปโอเคโอพี่เพชรป่านนี้เมาตายห่าไปแล้วมั้งกูว่า ป่านนี้พี่เพชรเมาตายห่าไปแล้วกูว่านะ ไม่ไหวเธอ เวลาเมานี่เมาจริงไม่มีสแตนกินเลยนะ
Every time this dude enters the room, he ends up a goddamn shish kebab.
อร่อยเวอร์ นุ่นเบาได้เบาลูก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกินอะไรจ้ากินต้มไก่ลูกกี้ กี้กินต้มไก่อร่อยมากเลยลูกเป็นไก่บ้าน อร่อยมากเลยกี้ หยอกแทบสำลักหยอกกันไก่แทบออกจมูกพี่เบียร์กลับบุรีรัมย์เมื่อไหร่ เชื่อไหมพี่เบียร์กับพี่เพชรอ่ะ บ้านเกิดจังหวัดเดียวกันพี่เบียร์ก็เกิดบุรีรัมย์นะ มากินข้าวได้ สุดยอดถ้าหนูอ้วกเปล่าค่ะพี่เบียร์อ้วกไปแล้ว <laughs> พรุ่งนี้แกงฟักจะขาดตลาดเพราะอีเจรีวิว โลค่า ปังปุริเย่มาก ตอนนี้มาดูทางที่ไหนจ๊ะ คิดถึงเหมือนกันกี้ กี้สบายดีไหม พี่เบลลักกี้นะ อร่อยมากเลยทุกคน โอเคมันเริ่มจะโอเคละไม่รอละ จะหลับ ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะณช่วงเวลาท้ายที่สุดมาถึงแล้วค่ะตอนนี้ เจ๊เบียร์จะไปส่งทุกคน อยู่ปรโลก อุ๊ย แบบ แล้วคนพี่เบียร์เมาจริง เมาจริงๆไม่สนใจโลก ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น เมาแล้วฉันมีความสุขในแบบฉัน ฉันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ฉันเป็นฉัน ฉัน จะให้เป็นราวตากผ้าไว้ได้เพราะฉันก็ต้องเป็นฉันถ้าฉันเป็นราวตากผ้าแสดงว่าฉันไม่ใช่ฉัน ไอสัตว์เลย ยกหม้อสดไปเลยสดท้องอ่ะ อีดอกลวกปาก ตายโหงมึงจะเอาไว้แม่ในซอยแล้วดูกูเผายกซอยแม่งเลยเนี่ยพอซอยแล้วรวมบ้านกูด้วย ใครจะไม่รักเจ๊เบียร์เจ๊เบียร์ไม่สนนะโอ้ย กูเมาแล้วอีดอก เบียร์ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร เบียร์เป็นเบียร์ เบียร์ก็ยัง sorry สำหรับทุกคนยังรักทุกคนถึงเวลาเบียร์มาทำงานเบียร์ทำงานปกติ ถึงแม้จะเบียร์จะเมาบ้างอะไรบ้าง แต่เบียร์ก็ไม่ได้สนใจโลก เพราะโลก ก็คือโลก เบียร์ ก็คือเบียร์ ที่สุดกูเหงาไง เจ๊มัดผมแต่งหน้าอ่อนๆเหมือนเบลล่า ไม่มีการเบลล่าแล้วตอนเนี้ยเบลล่ารานีพักก่อน <laughs> ตอนนี้เหมือนเบลล่ามายุรีมาก <laughs> ตายหูงแล้ว แม่มตายโหงเลยเบลล่าสวนยางเนี่ย ไม่หลับไม่นอนกันหรอ เมื่อไหร่จะมีผัวใช่ไหมหรอ มันหมดยุคไปแล้วอีดอก มึงอะสมควรจะมีผัวได้แล้วอีนุ่น เธอวิ่งให้เขาเยทีสองทีนี่อีดอกมีลูกก็แล้วหนึ่งคนยังวิ่งให้เขาเยเหมือนงานแบบว่าอีดอกมันแบบงานประจำปี ลองฝั่งลูกนิมิต วิ่งให้เขาเยรอบโบสถ์อยู่อีอัญชลีอะไรเนี่ยพัฒนาเมธีเนี่ย กูเหนื่อยมากอีคนนี้คันตั้งแต่ตอนแรกเริ่มมากเป็นเด็กน้อยอีดอก คันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กหญิงเป็นนางสาวเป็นนางโอ้โหคันไม่เลิกใครก็ได้ค่ะฮัลโหลรถตำรวจเหรอ ฮัลโหล รถตำรวจ มารับอีอัญชลีหน่อย ไปอ้วกความล้านออกให้หน่อยค่ะทุกคนค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลหม้อใบนี้เท่าไหร่200ค่ะ อ๋อเจ็บหม้อทับนิ้ว ฉันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ฉันอยู่แบบนี้ของฉันฉันน่ารักน่ารักของฉันอยู่คนเดียวอย่ามายุ่งกับฉัน200 บาทค่ะซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่น ซื้อที่200เท่าไหร่หนูจำไม่ได้นะ หนูจำไม่ได้หมายว่า200เท่าไหร่นะคะแต่มัน200นี่แหละค่ะ อย่าถามเบเลยว่า200เท่าไหร่เพราะว่าสติตอนนี้เบก็ไม่โอเคแล้ว เบก็ไม่สามารถรับรู้ได้ว่า200เท่าไหร่โอเคไหม มัดรวมมาให้หมดพร้อมรับหยุดโอ้โห ดีดอกกูขอคารวะเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อีนุ่นอ่ะมึงเอาอันนี้ไหม อีโน่กูยอมแล้วว่ากูไม่เคยเห็นใครเป็นแบบนี้มาก่อน รับหม้อมาขาย หยุด ไม่มีการรับใดๆมาขายทั้งสิ้นลูก ดูสภาพเจ๊เจ๊ขายรอดไหมลูกพี่เบียร์ถามหนูแค่นี้ พี่เบียร์ถามหนูแค่นี้ลูก ไม่ต้องอะไรเยอะ จักแล้จักกะแล้จัก จักแล้เจ๊เนียนมาก ทุกคนคะ กุดไนท์ก่อนเร็ว คนละหนึ่งประโยค ใครรักน้องใครรักน้องก็กุดไนท์น้องก่อนเร็ว กุดไนท์น้องก่อน คุณนายน้องก่อนเร็ว เจ๊เบียร์ร้องฟังให้ เจ๊เบียร์ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ ไม่ไหวแล้วลูก จักรพันธ์ ไม่ไหวแล้วลูก นะลูกนะ โอกาสหน้านะลูกนะ <laughs> ตอนนี้ พี่เบียร์ร้องเพลงให้ใครฟังไม่ได้ลูกนะคะ เมื่อกี้พี่เบียร์ก็เพิ่งอ้วกไปรอบหนึ่งคุณนายเจ๊ครับผมลาลิตา คุณนาย คุณนายนะลูก อะไรนะครับ คุณนายครับสวัสดีครับผมน้องกิติพงศ์น้องกิติพงศ์สุขสวัสดิ์คุณนายนะลูกนะ ตื่นมาพรุ่งนี้ทำงานหรือเปล่าลูก พี่เบียร์เมาลูกอย่าว่าพี่เบียร์เลย ไปนอนเถอะเดี๋ยวอ้วกพุ่ง อีดอกเมื่อกี้กูพุ่งมารอบมึงแล้ว มีความสุขมากเลยที่ได้คุยกันแบบนี้ไม่ต้องทะเลาะกันอ่ะเอาจริง ไม่ต้องทะเลาะกันนะ ใครทะเลาะกันเดี๋ยวกองนี้ยิงหีให้หมดเลยกูบอกแค่นี้แหละ อีนุ่นแล้วทำไมมึงไม่นอนกูถามมึงดิถามมึงจากใจจริงทำไมมึงไม่นอนฮะถามมึงจากใจ ถามมึงจากหัวใจเลยนี่มึงไปไหนได้ฮะไอ้ไม่นอนนั้น ใส่อะไรใส่นี่ใส่ไม่นอนนั้นไปไหนได้ฮะมึงยันเนาะ ยันมาอะ ฝันดีนะลูกนะ กูไม่เลิกแล้ววันเนี้ย สั่งผมไม่เลิกจ้ะสั่งผมไม่เลิกจริงๆมาสเลกันเนมากันเนกันเน มากันเนกัน ไปแล้วครับนอนแล้วค่ะนี่ตีอะไรแล้วนี่ เฮ้ย ตี 3:30เหรอบ้าหรือเปล่าพรุ่งนี้มีสอบเช้าด้วย พรุ่งนี้มีสอบ ตายขอโทษที่ทุกคนพรุ่งนี้เบียร์มีสอบจริงๆเบียร์ไม่สามารถที่จะคุยกับให้ทุกคนได้ มีสอบนะจ๊ะ มีสอบพรุ่งนี้มีสอบตอน8 โมงเช้าขอโทษที่ทุกคนไม่ต้องไปแล้ว มีสอบ อีสอบแปดแล้วไม่รู้หยอก มาคันนะกันน้องมาคันนะกันน้อง ตอนนี้ตื่นกี่โมง10 โมงก็ตื่นแล้วลูก แม่ซื้อมาปลุก
The question is, what do you me?
นอนไปแล้วเวลานี้ไม่นอนแล้ว เอา ลูกบ่ได้เด้อ กูขอร้องแล้วกูกล้าลูกไม่เคยเจอใครโหดแบบนี้เลยอ่ะ ขอให้ทุกคนฝันดีนะจ๊ะ นะจ๊ะ ขอให้พรุ่งนี้ทุกคน หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนนะจ๊ะสวัสดีมาโกโตะมึงเป็นอะไรวิดพื้น ขอให้ทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะรักทุกคน ถึงทุกคนจะไม่รักเบียร์ก็ตามแต่เบียร์ก็รักแค่นี้เบียร์ก็มีความสุขแล้ว
I'm not someone
อุ๊ย กูเมาแล้วกูเฮี้ยนี่กูบอกแค่นี้แหละ
I don't want them. I want you.
ไปแล้วไม่คุยแล้วหยกเหนื่อย คุยไปแค่นั้นแหละ บ๊ายบาย เอา
Killed your mother.
มา feel ไหนคะ feel เมาลูก บ๊ายบายทุกคนนะจุ๊บเปาะ คิ้วกูยังอยู่ครบอยู่เลย ไปแล้วไม่คุยแล้ว